สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสื่ออาสาที่เคารพทุกท่านครับนี่คือศูนย์ข่าว DNC ผมสหรัฐครับ
และอาจารย์เป้าค่ะ
รัชนีค่ะ
วันนี้ต้องมาแจ้ง สื่ออาสาทุกท่านนะครับว่าภารกิจศูนย์ข่าว DNC ของเรานั้นเดินทางภารกิจ3จังหวัดนั่นก็คือไปที่จังหวัดกาญจนบุรีจังหวัดราชบุรีและจังหวัดสุดท้ายที่มาอยู่ตรงนี้ก็คือจังหวัดสระแก้วนั่นเองครับ
ค่ะ ภารกิจของเรานะคะ เพื่อติดตามเกษตรกรที่ปลูกถั่วดาวอินคานะคะ ตอนนี้อาจจะประสบปัญหาเราก็มาช่วยดูแลนะคะ ให้เขามีรายได้ที่ดีขึ้นนะคะ
ครับ
ให้ความมั่นใจกับเกษตรกรนั่นเองค่ะ
ค่ะ
ครับและ
แล้วก็จะพยายามทุกช่องทางเลยนะคะ เพื่อจะสร้างเงินสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรและการเป็นสื่ออาสาทุกคนทั่วประเทศค่ะ
นี่คือภารกิจอันยิ่งใหญ่นะครับว่าสื่ออาสาหรือว่าศูนย์ข่าว DNC นั้นไม่หยุดนิ่งไม่อยู่กับที่เรายังเกาะติดตามนะฮะในเรื่องของ ภาคการเกษตรที่เขากำลังประสบปัญหาอย่างที่อาจารย์เป้าอยู่พูดถึงนะครับ
ค่ะ
เราจะไปดูนะฮะว่ามันมีปัญหาช่องทางไหนบ้างนะครับเราจะนำประเด็นนะฮะคลิปข่าวทั้งหมดนะฮะติดตามได้ที่รายการปากท้องชาวบ้านทางทีวี24สถานีประชาชนของเราก็จะได้รู้ว่าทุกคนคิดอย่างไรนะฮะอันนี้
ค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นประสบการณ์ที่เราลงมา3จังหวัดใช่ไหมอาจารย์เป้า
ค่ะ ทุกจังหวัดเราก็จะมีการสัมภาษณ์พี่น้องประชาชนนะคะ ที่ประสบปัญหาทุก
ครับ
ค่ะ
หลายๆจังหวัดหลายๆท่านมาให้
ครับ
แล้วก็ชี้
ท่านผู้ชมได้ชมค่ะ
ช่องทำมาหากินทุกอย่างเลยค่ะ
ครับก็อย่าลืมติดตามในรายการเต็มๆของปากท้องชาวบ้านสื่ออาสาที่ทีวี24สถานีประชาชน